หายใจไม่ได้เหมือนคนจมน้ำอะนอนโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลย ผมดูดบุหรี่หนัก ก็ดูดหนักวันละสองซองสามซองเนี่ย
สามสิบกว่าปีนะครับ
ครับคือผมขับรถรับเด็กนักเรียนด้วยก็อยู่ดีมันหายใจไม่ได้ครับไม่ไหว
อือหือ
ขับรถไม่ได้ก็
ตกใจเลย
ตกใจมือไม้ชาหมดคือพอดีได้ข้างๆบ้านที่รถไปจอดอะ
ครับผม
เอามอเตอร์ไซค์พ่วงไปโรงพยาบาลเพราะโรงพยาบาลมันใกล้โรงพยาบาลมการักษ์เงี้ยเข้าไปไกลก็ไปแอดมิดนั่นเลย
โอ้ ฮะ ไปหาหมอแล้วทางการแพทย์ก็บอกว่าเป็นถุงลมโป่งพอง
ถุงลมโป่งพอง ก็อธิบายไม่ถูกอ่ะ
มันทรมานทุกวัน
เออ มันหายใจเหนื่อยทุกวันอะทำอะไรน้อยก็เหนื่อยเดินพูดยังเหนื่อยนะข้าวก็กินไม่ค่อยได้อะไรก็ไม่อร่อยเบื่อไม่อยากข้าวเคี้ยวกินไม่ค่อยได้กินยาแล้วกินยาอีกมันก็ไม่หายจนท้อเป็นโรคแบบ
ครับไป
ไม่อยากจะทำอะไรมัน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 ระแวงไปหมดอะขับรถก็กลัว จะหายใจไม่ออก
ครับ ตอนนอนก็กลัว
มันระแวงไปหมดอะ
ทรมานกับอาการนี้กี่ปีครับ
เป็นมานานครับสองสามปี
โอ้โหแล้วมามาดีขึ้นตอนไหนนะครับ
ก็ผมเห็นเอโฆษณาที่โฆษณา BetaX นี่แหละลูกสาวก็เลยซื้อให้ให้ให้กินก่อน
ครับ
ถ้ากินสิบวันแรกนี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะ
ครับ
บางทีมันอุ้ยมันดีจริงหรือเปล่าวะ
อืม
ก็น่ายๆซื้อมาแล้วก็กินให้มันหมด
อือฮึ
เพราะสองในเมืองเท่ากับสามสิบวัน
ครับผม
ก็กินเออพอกินสักแผงที่สองก็เริ่มเออดีไว้ให้ใจเต็มปอดเช้าๆมาเดินเดินได้ไม่เหนื่อยไม่อะไรมันก็
อือหือ
ค่อยๆดี จากที่แย่ๆมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้โห
เหมือนตัวนี้ตอบโจทย์ครับ
ดีครับ
คนที่เป็นโรคปอดโรคระบบทางเดินหายใจนะนี่คือตอบโจทย์อาหารเสริมดีๆในในประเทศเราก็ยังมีก็คือ BetaX เนี่ยนะ